ກາບສະบายดีหมู่ครับทุกคน ทาง YouTube Channel ของบ่าว Osod เนาะ มื้อนี้บ่าวโอกะจะพาทุกคนมาเบิ่ง แม่นแหละทุกคน มาเบิ่งคลิปโฆษณาอีกตื่มเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะ พอดีตั้งแต่น้อยจนใหญ่ทุกคน เฮาเห็นคลิปโฆษณาแบบนี้มาเนาะ เพราะว่าเฮาเบิ่งทีวีของเมืองไทยแม่นแหละ มื้อนี้เลยจะพาทุกคนมาดูอีกตื่มเทื่อนึง โอเค ไปชมกันเลยทุกคน ไปเลย โอเค ท่านผู้ชมทุกคน เฮากะไปเบิ่งกันเลย โอเค ขอกดก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดหน้าติ่งน้อยลง โอเค เดี๋ยวขอกดคลิปนะ ไปชมกันเลย
เพิ่งมาทำงานวันแรกเหรอครับ น้องไม่ต้องกลัวพี่จีบนะ หน้าอย่างน้องเนี่ยไม่อยู่ในสายตาพี่เลย แต่อยู่ในหัวใจพี่ตลอด <laughs> แขนครับ
เป็นอะไรอะ
แขนเป็นฟอ ขอเป็นแฟนครับ กลับไปบ้านวันนี้น้องอย่าลืมส่องกระจกนะ แล้วบอกคนในกระจกว่า รักนะเด็กโง่
เฮ้ย
มีแฟนหรือยังฮะ
มีแล้ว
เฮ้ย ท่านประธาน
อยากรู้จังว่าผู้ชายคนไหนโชคดี
ตาย
ผมเองแหละ
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลสติ๊ก
โฆษณายาดม ยาดม ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
อ้าว กระเป๋า ยังไง
กระเป๋า หิ้มกระเป๋า
คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล
โอเค โอเค ได้ ได้ ได้
นี่น่ารักจังเลย
ใส่ให้เขาดูหน่อยนะ
ก็ได้
ได้ ได้ ได้
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิล
โอเค เจล ได้ ได้ ได้
เออ นี่คุณ ช่วยแฟกซ์สัญญามาให้ลูกค้าที ระวังหน่อยนะ นี่ต้นฉบับ
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม
ตายแล้วกู
ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิล
ไม่ตกงานก็โดนไล่ออกนะ
ตั้ง 54,000 ซื้อบ่อยๆ ไม่ลดเลยนะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
อุ้ย หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเจล ในปัจจุบันผู้หญิงมีปริมาณมากกว่าผู้ชาย 60% ของผู้ชายแต่งงานแล้ว
เฮ้ย
อีกส่วนหนึ่งบ้างาน ที่เหลือหล่อ แต่นะ
<laughs>
สุดท้ายก็เป็นเนี่ย ดูแลตัวเองให้ดี
เป็นคนบ้า
เริ่มต้นจากการกินทาโร่
โอ้ โฆษณาทาโร่
ทาโร่
โอ้ my god
จบ
ยิ้มเลย เจ็บจริงแหละ เจ็บ เจ็บกรามละ เมื่อวานนี้เฮาก็ คลิปที่แล้วนี่เฮาก็ยังเบิ่งอยู่เนาะทุกคนเนาะ
อยากระบาย
ไม่เป็นไร ดูอีก ดูอีก โอเค โอเค
ครับ เออ เลื่อนนัดไปก่อนก็ได้
อยากปลดปล่อยเนี่ยวันนี้ Audition Dance ออนไลน์ มันนะ
ได้โฆษณาเก่ายังนี่ได้ ยังโอเคอยู่นะทุกคน
ถึงแม้ปีนี้จะขี้เมา เอา บอกแล้วกี่ครั้งว่าไม่ต้องรอไม่ต้องรอ แหมมันก็ดึกประจำอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยไปสักอะไรมาเนี่ยมังกรมังกรอ่ะเฮ้ยน่าเกลียดไม่เอาละ อ้าว แล้วใครยกตุ่มมาวางขวางหน้าประตูอีก
เมีย
ตายแล้วเฮ้ยมาช่วยกันหน่อยสิแหม
เมียป่ะล่ะ โอ้โหโคตรใหญ่บ่ ไม่นะเมียโอ้
งานนี้แบล็คไทไม่เกี่ยวนะครับ
my god อีกแล้ว เมื่อวานนี้ก็เห็นนะ โฆษณานี้นะ
ใครว่าชิคเลสติกเอาแต่เคี้ยวมันอย่างเดียว
คลิปที่แล้วก็เห็นนะทุกคน เมื่อวานนี้ดู ลดไขมันทุกคน มันฝรั่งเหรอฮะ โอ้โห
มาลายไหมพี่พวงละ25พวง100พี่ไข่นิวนะพี่นะครับไข่นิว8 บาทพี่รับมา20พี่ทอน12นะ
ขยันนะ
พี่ส้มครับมาลายนะเท่าไหร่ครับวัวมาลายครับมาลายถุงหนึ่งนะครับมาลายมาที่แมวมาลายแน่ หนึ่งถุงครับ
ไวไวเร็ว
โอ้โห
เราสนับสนุนคนขยัน
เอาไปขายเองเลย หัวหน้าสุดยอด
ป๋อง
โฆษณากาแฟ อ๋อ สมัยนั้น
พี่ใช้กล้องตัวนี้มานานหรือยัง
นานแล้วล่ะ
แล้วคุณภาพเป็นไงบ้างอะ
ไม่รู้เป็นอะไร
เลนส์เสื่อม มันมัวมัวใช่ไหม
เสื่อมเลย เออเออใช่
นานแหละมีเลนส์ตัวใหม่มาจากอเมริกา เอางี้พี่เอาเบอร์โทรผมไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงพี่โทรหาผมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ใช้ครีมเลยสิท่า
ขยันนะ
ไม่เคยใช้ครับ
ผมมีครีมกันแดดที่มาตากแดด
พี่บอล
เอางี้พี่ทำประกันชีวิตมั้งไงพี่เกิดฟุตบอลกระดงกระเด็นมาหัวล้างข้างแตก
โอ้โหขายประกัน ขายกล้อง
ชื่นชมคนขยัน
แนะนำสินค้าลูกค้า แล้วก็เตะบอลไปด้วย โอ้โห กี่งานเนี่ย สุดยอดนะ เออ จริงๆ โฆษณาแบบนี้ กินข้าว คิดว่าเขาทำอะไรกันอย่างนี้เหรอ เออ อ๋อ วิก โฆษณามาม่าทุกคน โฆษณามาม่ามีแย่งกินด้วย ตายละ
โอ้ยโย
โอ้ยโย
สวัสดีครับ พบใครครับ
พบคุณมานพครับ
แลกบัตรครับ
ไม่ทราบว่าพบใครคะ พบคุณมานพครับ เดินตรงไปแล้วซ้ายมือเลยค่ะ รับกาแฟไหมคะ กำลังอุ่นๆ เลยค่ะ
โอ้โห
เพิ่งเปิดบริษัทก็อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณเอกสิทธิ์หรือเปล่าคะ
ต้องขยัน ทำทุกอย่าง
อยู่คนเดียว
อ้าวเอกสิทธิ์
ทำทุกอย่าง
ผมมานพครับ เชิญครับ เชิญ
เราสนับสนุนคนขยัน กาแฟกระป๋อง แบล็คอัพ
กาแฟกระป๋อง
สวัสดีครับท่านผู้บริหารทุกท่านครับ เรามาเริ่มประชุมกันเลยดีกว่านะครับ เชิญทุกท่านเปิดแฟ้มรายงานการประชุมครับ เราจะเห็นได้ว่าผลประกอบการ
ผี
พิมพ์ขาวดำไปทำไมอ่ะ
ดูไม่รู้เรื่องเลย
น่าเบื่อ
ไม่ต้องเครียด แค่เปลี่ยนมาใช้ปรินเตอร์สีรีโก้ มันดียังไงล่ะครับ
เอาเข้าไป
ทุกการประชุมลื่นไหล เพราะใช้ปรินเตอร์สีรีโก้
โอ้ย ยิ้มจนเจ็บแก้มหมดละ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ มารับน้องส้มครับ ว่าจะชวนไปทำบุญนะครับ
ใหม่ บริสโตล ไมล์ 01 จะไปตามมาให้
Yeah ได้ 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 ดู ดู
ส้มรอพี่แป๊บ
ส้มรอพี่แป๊บ
ผู้ใหญ่สมัยนี้หลอกยากนะ
หนึ่ง สอง สาม
ว่าแต่เราไปไหนกันดีเนี่ย
<laughs> พ่อผัว เออ พ่อเมีย
ก็อย่าง
พ่อแฟน เออ พ่อแฟน
บริสโตลไมล์
ตายแล้ว
01
ไม่ดูเลยตอนผีมานะ เออ เนาะ เออ
ใจบ้างนะ
เจ๊ ให้แบงค์พันไป
แบงค์ 500 ก็ทอนสาม
แบงค์พัน
500
แบงค์พัน รหัส 4C2988257
อื้อหือ ตรงเป๊ะ
สามีก็ทิ้ง ลูกก็หนีออกจากบ้าน เจ๊เครียด
ทำอย่างนี้ได้อะ
เอาเงินคืนมา
ยุคนี้คนโกงมันเยอะนะ ใช้บัตรเงินสด
ก็ได้ ทอนคืนเลย เออ
ดีกว่า
พ่อ นี่ตัวอะไรอ่ะ
เออ นี่เด็ด เด็ด เด็ด กระสือ
ผีกระสือลูก มันชอบหากินตอนกลางคืน กินแต่ของเน่าๆ เหม็นๆ
พ่อ
กระถาง
กระหัง กระหังมันจะบินไปบินมา
อยากกินกล้วยอ่ะ
กล้วยนี่กินไม่ได้ ของผีตานีเขา
ขนุน
คน
อะไร พ่อ ผีฟ้า
ไอ้บ้า
อ้าว เป็ด
เป็ด
ยืนทำไมเนี่ย คนกำลังกินข้าวอยู่เนี่ย ไปไปไป
เฮ้ย
พอสว่างอะไรก็ไม่น่ากลัวหรอก
มีทุกผีเลยนะ
หลอดไฟฟิวเนีย
ลองดับไฟอ๋อ โฆษณาหลอดไฟ
สมุดหน้าเหลืองหาง่าย
แกหาอะไรอ่ะ นั่นหาอะไรอ่ะ
ขนาดเป็นคนหาอะไรไม่ค่อยเจอ ยังเจอ สมุดหน้าเหลือง หาง่าย
โทรศัพท์มันจับอยู่ โอ้ โอ้ เมื่อวานนี้ดูแล้วนี่คลิปนี้ <laughs> ว่าแล้ว เกือบตาย
นั่นมันคอลเลคชันใหม่ ซื้อไหม ซื้อ
เงินกำลังมา แต่แฟชั่นมันเปลี่ยนเร็ว
หมด
สินเชื่อตามใจคุณ
ในร้านนะครับพี่ของเพิ่งมาเมื่อเช้านี่เองเยอะแยะมาก
นำเงินกู้ที่ผ่อนไปแล้วมาลงทุนใหม่ได้ กรุงศรี
ได้ตามทุนตามทุน
SME จากธนาคาร
จบแล้วทุกคน โอเคทุกคน คลิปนี้ก็หาทุกคนมาเบิ้งอันนะโฆษณาไอ้ตึงเพื่อเรื่องเนาะตั้งแต่น้อยจนใหญ่จนเฮาก็เบิ้งมาจังซี่เนาะเดี๋ยวนี้ขึ้นเปลี่ยนไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮาหาเบิ้งยาแล้วทุกคนคันเป็นอะไรก็คอมเมนต์มานำเนาะขอขอบใจทุกคนที่เบิ้งคลิปมานำพร้อมมาเบิ้งคลิปวิดีโอมาพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะคันมักก็อย่าลืมไลค์ Subscribe คอมเมนต์มานำเนาะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปไลฟ์ต่อไปเด้อ เอาต้องเว้าไลฟ์เหรอวะ <laughs> คลิปต่อไปเด้อทุกคนโอเคบ๊ายบาย